ท่านจะเชื่อนักธุรกิจ เจ้าของโรงงาน ที่เกิดมาคาบช้อนเงินช้อนทองชีวิตไม่เคยลำบาก เหมือนพวกฮ่องเต้ซินโดรม เคยชุมนุมร่วมกับคนเผาบ้านเผาเมือง สมคบคิด กับชาวต่างชาติ ชักศึกเข้าบ้าน เจาะพฤติกรรมล้างสมองคนรุ่นใหม่ เพื่อเป็นฐานให้กับตนเข้าสู่การเมือง มีพฤติกรรม ล้มล้างชาติสถาบัน สามกลุ่มที่ผมพูดมานั้น ไม่ผิดหรอกครับ ถ้าท่านจะมาเป็นผู้นำประเทศ ท่านเป็นได้ แล้วไม่ใช่ประเทศไทยไม่เคยมีสามคนกลุ่มประเภทนี้มาเป็นผู้นำประเทศ แต่ขอเถอะครับว่า ถ้าเขาเหล่านั้นไม่ส่อพฤติกรรมล้มล้างสถาบันไม่ส่อพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงการปกครอง ไม่ส่อพฤติกรรมหาประโยชน์ส่วนตนนะครับมากกว่าผลประโยชน์ของประเทศเชิญนะครับ เชิญมามาเป็น นำประเทศชาติของเราให้สู่ความเจริญ นะครับ สุดท้ายนะครับเราอาจจะเห็นต่างกัน เราอาจจะรักใครชอบใครในสิ่งที่ไม่เหมือนกัน นะครับ แต่สิ่งที่เราเห็นต่างกันนั้นจะต้องไม่นำไปสู่ความขัดแย้งของคนในชาติ จะต้องไม่นำไปสู่การแบ่งแยกดินแดน นะครับ ผมและเพื่อนทหารตำรวจ ครับ จะยืนอยู่เคียงข้าง ประชาชน แล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนนิสิตนักศึกษาจำไม่ว่า ทหารตำรวจข้าราชการ ก็คือลูกหลานของพวกท่าน